สวัสดีครับทุกท่านครับหลายๆคนคงเห็นข่าวนะครับน่าตกใจนะครับที่งานวิ่งมาราธอนงานเดียวนะครับ มีคนเนี่ยหัวใจหยุดเต้นนะครับถึง3ราย แต่บนความน่าตกใจก็คือเป็นความน่าชื่นชมนะครับที่ทีมแพทย์นะครับสามารถที่จะ กู้ชีพนะครับ นักวิ่งทั้ง3รายขึ้นมาปัจจุบันเนี่ยทั้ง3คนก็คือพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ เล่าย้อนกลับไปนะวันที่ 24 นะครับมกราที่ผ่านมาปลายเดือนมีงานวิ่งที่บุรีรัมย์นะครับชื่อว่าบุรีรัมย์มาราธอน 2026 นะครับ มีนักวิ่งเข้าร่วมนะครับทั้งหมด 30,000 รายนะครับแต่ว่าใน 30,000 รายนะมี 3 รายนะครับที่ วิ่งวิ่งอยู่มีรายหนึ่งนะครับในทั้งหมด 3 รายที่ว่ากำลังจะเข้าเส้นชัยแล้วนะครับ มีอาการหมดสติหัวใจหยุดเต้นไป นะแล้วคนที่เป็นต้องน่าชื่นชมที่สุดคือคุณหมอโบนะครับคุณหมอโบชื่อว่า สัสยาคงสกุลนะครับเธอเป็นคุณหมอด้านกายภาพบำบัดนะครับเธอเนี่ยก็เป็นนักวิ่งในงานเหมือนกันนะครับแล้วก็วิ่งไปใกล้ๆกับคนที่หมดสติ แล้วก็เธอก็เข้าช่วยเหลือนะครับ ช่วยคนแรกไม่พอนะครับถัดไปที่เธอสามารถที่จะกู้ชีพนักวิ่งคนแรกมาได้ปรากฏว่ามีอีกคนหนึ่งใกล้ๆกันนะครับเธอสามารถที่จะ ไปช่วยอีกคนหนึ่งได้โดยที่ตัวเธอเองเนี่ย ไม่สามารถที่จะวิ่งจนจบได้ครับเป็น DNF นะครับ ก็ do not finish นะครับแต่ว่าเธอก็มีความภาคภูมิใจนะครับที่สามารถที่จะช่วยนักวิ่ง2ใน3ราย ด้วยฝีมือการกู้ชีพของเธอนะครับ ข้อมูลรายละเอียดก็มีคุณหมอแอร์นะครับคุณหมออัคนิตนะครับเป็นคุณหมอใจเล่นไตรกีฬานะครับเป็นคุณหมอด้านโรคหัวใจออกมาให้ข้อมูลนะครับว่า โดยปกติแล้วเนี่ยเวลามีการแข่งขันงานวิ่งเนี่ยมีโอกาสเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นของนักวิ่งนะครับหรือ cardiac arrest เนี่ยประมาณ1ใน 80,000 หรือ1ในแสนรายนะครับ หรืออาจจะสูงขึ้นถึง1ใน 50,000 รายถ้าในงานวิ่งนั้นมีผู้สูงอายุเยอะนะครับ ในกรณีงานนี้นะครับ3คนใน 30,000 รายคือ1ต่อหมื่นเรียกว่าสูงกว่าปกติเนี่ยถึง10เท่า ก็ไม่รู้นะครับว่าค่าเฉลี่ยของนักวิ่งในงานนี้เนี่ยอายุประมาณไหน ถ้าอายุสูงวัยนี่ก็มีโอกาสที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นเนี่ยสูงกว่าคนปกติ รายละเอียดมากกว่านั้นนะครับเขาบอกว่าความเสี่ยงนะแบ่งออกเป็น2ประการนะประการแรกคือสภาวะแวดล้อมที่มีโอกาสกระตุ้นให้หัวใจกับปอดของนักวิ่งทำงานหนักนะครับก็คือเรื่องของความร้อน มลพิษคือ PM 2.5 นะครับแล้วก็ความชื้นที่สูงความชื้นที่สูงเนี่ยทำให้ร่างกายไม่สามารถที่จะขับเหงื่อออกมาได้ทำให้ความร้อนในคงอยู่ในร่างกายโอกาสเกิด heat stroke เนี่ยและมี cardiac arrest เนี่ยได้สูงขึ้นนะครับ ส่วนภาวะอื่นๆก็คือเป็นภาวะสุขภาพส่วนตัวนะครับก็ประกอบว่าถ้าเป็นผู้ชาย โดยเฉพาะอายุมากกว่า 40 ปีขึ้นไปมีโอกาสที่จะมีภาวะหัวใจหยุดเต้นขณะวิ่งเนี่ยสูงกว่าผู้หญิงถึง3เท่า นะครับแล้ว 85% ก็จะมักจะมีภาวะ หลอดเลือดหัวใจตีบตันซ่อนอยู่ หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีภาวะไขมันในเลือดสูงนะครับอาจจะมีไขมันจับอยู่ตามหลอดเลือด ไม่จำเป็นต้องจับอยู่ที่หลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็คือหลอดเลือดในร่างกายมีโอกาสที่จะไขมันแตกนะครับ แล้วก็ไหลไปบริเวณหลอดเลือดหัวใจมีการอุดตันเฉียบพลันเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเตือนกันไว้ว่าคนที่เป็นนักวิ่งนะครับ 1 คือต้องตรวจสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับ ในกรณีจะลงวิ่งรายการที่ มีการวิ่งระยะยาวก็คืออย่างเช่นมาราธอนเป็นต้นหรือไตรกีฬาเป็นต้นนะครับ เพราะว่ารายการเหล่านี้บางครั้งใจของนักวิ่งเนี่ยอยากไปให้ถึงนะครับ แต่ว่าร่างกายไปไม่ตามไม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสเกิดเหตุการณ์น่าเศร้าอย่างนี้ได้ จะเห็นข่าวในงานวิ่งเรื่อยๆที่มีคนหมดสติบางคนโชคร้าย มีทีมช่วยไม่ได้ช่วยไม่ทันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเสียชีวิตไปเลยได้นะครับเพราะฉะนั้นการตรวจสุขภาพตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็การซ้อมเนี่ยเป็นการเหมือนการทดลองให้ร่างกายเนี่ย ทนต่อสภาวะของการเหนื่อยมากๆ หรือการทำงานหนักๆของหัวใจมากๆเนี่ย ตารางการซ้อมของการวิ่งมาราธอนซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่เคยซ้อมไม่เคยวิ่งแล้วลงวิ่งเลยเนี่ย ใจเราไปได้ที่บอกนะครับ แต่ว่าร่างกายไปไม่ไหวก็อาจจะเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดขึ้นได้ ก็ต้องฝากเอาไว้สำหรับเรื่องนี้นะครับ กรณีที่มีนักวิ่งถึง3รายนะครับ มีอาการหัวใจหยุดเต้น แต่ทุกคนเนี่ยรอดปลอดภัยเป็นปกติแล้วนะครับ ก็น่าชื่นชมทีมแพทย์ ถ้าคลิปนี้ประโยชน์เช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อของท่านนะครับอย่าลืมนะครับอยู่กับผมหมอนัทนะครับ เพราะผมไม่อยากให้ทุกคน ป่วยครับ